สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป แฟนคลับ ผู้ยังค่อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ยายสังเวียนหน่อยระฆังทอง บ่พ้อกันหลายมื้อละพี่น้อง ข้าตั้งแต่ไปเฮ็ดบุญเตรียมงานใส่ออกพรรษาเนาะ ไปวัดนั่นวัดนี่ออกพรรษาเพิ่นกะพาเฮ็ดข้าวทิพย์ก็เลยได้ไปเฮ็ดข้าวทิพย์ เตรียมเครื่องข้าวทิพย์ไปวัดพระครู ปริยัตยาภรณ์แน่เจ้าคณะอำเภอสมเด็จ ลักกะ ไปวัดสี่แยกสมเด็จวัดเจ้าของแน่ของเจ้า อาวาสพระมหาคณะพิษสุภสุมังคโลวัดสี่แยกสมเด็จ ก็เลย บ่มีโอกาสบ่มีเวลา <laughs> บัดนี้กลับมาแล้วพี่น้องอาจจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผู้ขาในเด้อแม่ยายสังเวียนหน่อยระฆังทองช่อง YouTube ยายหม่องใหญ่ทองชาแนลซะแล้วหาพ่อโฆษณาก็อย่ากดขามเด้อพี่น้องให้คอยได้คะแนนน้ำจักหน่อยแน่เอาพ่อใหญ่เอ้ยมื้อนี้มีก่อนล่ำมาตอนมาฝาก
ก่อนได้ละบัด
เอาก่อนล่ำลองบักเฮ้าก่อนที่9ให้พี่น้องฟังกับก่อนที่10เนาะ
โอ้ใกล้มึงตายแล้วต้น
ใกล้มองตายนะ อ่ะ
เอาตายก็ตายเนาะ
เป่าแค่ไหนข่อยแน่พ่อบาดนี่ แล้วคุณพ่อเอ๋ยต่อจากนั้นคุณประจวบคุณบวรกะจังได้บอกพวกไพโยธามพากันหาเครือไหวใหญ่เย้ามาให้กะจังว่าความยาวได้50 วาหรือ100 ศอกย่าแม่บอกปยาซาต้องหาให้ขันยานั้นดงแห้งนั้นมีชื่อว่าดงลูกบายพอมันไหลเอาเหลือจังใจน้ำขันเอาไว้ จังว่าหามาได้ ปั่นรวมกันเลยจนมัน ใหญ่ แล้วคุณแม่เอ๋ยปั่นเมิดเกินจนสอดเจ้าก็เลยเป่าว่าแต่งตามหมอแค่ลงสู่น้ำปากแค่ใหญ่เร็วพลันไหวสามเส้นผูกต่อกันกลางเหล็กแหลมฉมวกแหลมทั้งสองด้าน เหล็กคำยันก็มีพร้อมกันย้ำมัน สิงับปากลากไปผูกต้น ไม่อยู่แคมไก่ตะฟังหนองซื้อต้นดูเด้อพี่น้องอยู่ทางปังกาลสินธุ์ฉันได้ยินคนจ่าใหญ่ประมาณกันสามมุม ย่าแม่คำมอนเมืองกุมแหลมดำลงน้ำ ละคุณแม่เอ๋ยย่าแม่คำมอนเมื่อกุมแหลมดำลงน้ำลายคาถา น้องเสกเป่า โอ้ ย นอมพอไปถึงแข่บักเฮาเลยลอยเข้าระหว่างคง บักเฮาเอ้ยบักเฮาตั้งท่าจ่อบังคาบมุมสิกินหัว ตัวของมันบ่เคยคิดว่าสิมีคันเหล็กคำพญากำมาถึงแข่ ข้างกะแกงกะเลย ลัน โอ้ยเล็กคำยันเสียบปากไว้ เบิ่งมันดีดูเครื่องวัง บักเฮาเอ้ยเหลือแห้งคิดต่อตั้งหวังมาพึ่งหวังเลิกเดนอง คนกะยังน้ำเห็นละจังแมนเวนแท่นอนี่ หนีออกมายังน้ำห่วง น้ำตาคอ ได้ อุกอังโอ้ย น้อง ละคนฟังเอ๋ยทวนความหลังยังคิดพ่อโอ้นอนี่จังแม่นเวน คันสิโขบคันปากเน้น แหลมมันเสียบทั้งสองทาง คันสิวางให้มันหลุดบ่ถอนออกมา ได้ น้ำตาไหล โอ้อยากหง น้ำตาน้องปากบ่ลัน ปากบ่ลัน โอ้ยเด้หนอคันแม่นมันหนอปากได้สิไขเบาบอกหมู่คน บักเฮาเอ้ยบักเฮาคันลังล่นคนสาบแจงให้มึงตายซาเด้งมันสิเป็นอันตรายต่อหมู่เขาดอกชาว บ้าน คุณแม่เอ้ยปล่อยไว้นานคงหมดเกี่ยง ได้ยินเสียง คนห่วงหัวคนห่วง โอ้ยเด้หนอเสียงชัยโยกับพ้องนั้นใจสถานดอกสันเซน เป็นจังได มันคงหนีนอบ่เว้นในระหว่างดอกความตาย มาเสียดายแต่คำบางมอมพนางอยู่ใน ท้อง น้องคงเห็น นอใจอาย น้องคงเห็ นอใจอาย ความเสียดายย้อนหักหัวย้อน หักหัว คำบางเอ้ยลดลงคอเด้อพี่เฮาคนพันเบาว่าผีกิน ทั้งพองดันทั้งพองดิน แล้วมันเสียบทั้งสองทาง โอ้ยเด้หนอทั้งพองดันทั้งพองดินเก็บปวดแสนสาหัสหางตวัดไปมาเลือดจึงน้องจนแดงน้ำ เดียนแต่ยามคันตวนเศร้า เจอตาเวล มันคอยคำมันคอยคำ โอ้ยเดนอพญากาม มาจองน้ำจนยามเศร้า บ่โอ้ยข้างจนยามเศร้า บ่โอ้ยข้างโอ้ย เด่นน้องเอ้ย โอ้ยนา โอ้ยนา นางเอ้ย ลันนา โอ้ยจะมาเจ้าเฮาอีหยัง
เทิงลำเทิงอัดเอาพร้อมบ่
หมากะเฮาพ่อหมาพี่น้อง เฮ้ยจะมันข่อยอู้ข่อยอ้างหมากะมวนบ่ เออมันบ่มวนหรือจังไหนเศร้าแล้วแม่มันสิบ่ว่า
มันบอกเจ้าเศร้าติมวนกระดอมคือสิค่ะ
เออ ขอบบุญขอบคุณเด้อพี่น้องป้องไปแม่ใหญ่เล่ามาเบิ่งนำ แม่ใหญ่ย่ายับมานี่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 
แน่ถึงแต่
เออแม่ใหญ่ย่า เพิ่นมากายมาว่าอุ้ยมีสังเวียนหน่อยละข้างท้องอัด YouTube ประสันเพิ่นว่า
ลำมวน
เออแล้วก็เลยมันยืนเบิ่งนำมิฉะนั้นก็อย่าลืมพี่น้องป้องไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอัดซับหัวเชียงไข่ข่อยนำเด้อ ซับสไครเพิ่นว่า เว้าบ่ถือกันว่าซับหัวเชียงไข่ล่ะเนาะ แล้วก็อย่าลืมว่าคันหาพี่น้องอยากได้ผู้ขาไปร้องไปล่ำงานน้อยงานใหญ่งานไกลงานกา งานสลองศาลาบุญปั้นเขาจี้บุญผีกินน้ำ บุญฟังธรรมมหาชาติ ก็อย่าลืม โทรศัพท์มาหา 087 864 2048 ขอบคุณค่ะ
เอามื้อนี้บ่ได้ไปไสติ
หวัดดีครับ
อุ้ยหวัดดีเจ้าจะมันบังข่อยเนาะข่อยใหญ่
เจ้าได้บังข่อย
เออเจ้านั่นล่ะมาบังข่อยตั้งหลัก